สวัสดีครับ และนี่คือ Watchinwhat รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ สิ่งหนึ่งที่ทีมงานเราคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ นั่นก็คือน้ำหนักของโปเกมอน ซึ่งพวกเรา Watchinwhat ได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับน้ำหนักมาบ้างแล้ว ทั้งม่อนเบาสุด ม่อนตัวเล็กแต่หนักมาก หรือน้ำหนักของเหล่ามอนเทพ จนมาในคลิปนี้จะเป็นคิวของโปเกมอนที่ตัวใหญ่ แต่มีน้ำหนักเบากว่าที่คิด ในแบบที่ว่าถ้าเรามองดูด้วยตาเปล่า คงคิดว่ามันจะต้องหนักมากแน่ๆ แต่พอเราไปหยิบมันมาชั่งดู ดันเบากว่าที่คิดซะอย่างนั้น และขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ เนื้อหาความใหญ่เล็กจากในคลิปนี้ เป็นความเห็นจากเว็บไซต์ต่างประเทศ รวมกับความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราทีมงาน ถ้ามีผิดพลาดหรือไม่ถูกใจตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ขอเชิญพบกับม่อนตัวใหญ่ที่เบากว่าที่คิดกันได้เลยครับ ตัวที่หนึ่ง Archeops ชื่อญี่ปุ่น Archeos โปเกมอนนกชนิดแรกประเภทหินบิน มันเป็นโปเกมอนนกขนาดใหญ่ มีลักษณะคล้ายนกและสัตว์เลื้อยคลาน นี่ไงครับ ข้อมูลคำแรกก็มีบอกว่าขนาดใหญ่แล้ว แสดงว่ามันจะต้องใหญ่จริงๆลำตัวของ Archeos ปกคลุมไปด้วยขนหยาบๆสีเหลืองน้ำเงิน ไว้สำหรับการโบยบินบนท้องฟ้า โดยแขนขาทั้งสี่ของมันสามารถกลายเป็นปีกได้ ต้นแบบของเจ้า Archeos มาจากสัตว์โบราณ Archaeopteryx หรือชื่อในภาษาเยอรมันว่า Urvogel ที่แปลได้ว่านกต้นกำเนิดหรือนกชนิดแรก สอดคล้องกับประเภทของมัน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นนกดึกดำบรรพ์หรือบรรพบุรุษนก และเนื่องจากเป็นเพียงแค่การสันนิษฐาน จึงไม่สามารถรู้น้ำหนักของ Archaeopteryx ได้ แต่เจ้า Archeos ของเรามีน้ำหนักอยู่ที่ราวๆสามสิบสองกิโลกรัม ฟังดูอาจจะไม่น้อยสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามองดูจากรูปร่างของมันก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าตัวเลขน้ำหนักเท่านี้เท่ากันกับเจ้าโปเกมอนผีเสื้อบัตเตอร์ฟรีที่ตัวเล็กกว่า Archeos อย่างเห็นได้ชัด แต่ก็หนัก สามสิบสอง กิโลกรัมเท่ากันเป๊ะ ตัวที่สอง Blissey ชื่อญี่ปุ่น Happiness โปเกมอนแห่งความสุขประเภทปกติหนึ่งในโปเกมอนที่หลายคนคุ้นเคย เพราะด้วยความฟรุ้งฟริ้งตัวอ้วนกลมสีชมพูเป็นจุดเด่น และยังคอยช่วยคุณจอยทำงานที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ ซึ่งรูปร่างทรงไข่ของมันก็มีส่วนสูงถึง หนึ่งจุดห้า เมตร พอๆกับส่วนสูงของคนเราทำให้เราคิดไปว่าเจ้า Happiness ก็น่าจะมีน้ำหนักที่สูงตามด้วย ก็มันตัวกลมซะขนาดนี้ แต่ที่จริงแล้วมันมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกจุดแปด กิโลกรัม และถ้ามองผ่านๆน้ำหนักของเจ้า Happiness อาจจะขัดกับลักษณะตัวอ้วนกลมหนาของมัน และยิ่งถ้าเราไปเทียบกับโปเกมอนธาตุปกติอีกตัว อย่างเจ้าโปเกมอนจิตรกรโดเบิลซึ่งมันมีน้ำหนักถึง ห้าสิบแปด กิโลกรัม แม้ว่ามันจะสูงเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง เมตร และดูจะตัวบางกว่า Happiness ตั้งเยอะ แต่มันก็หนักกว่า Happiness ราวๆ สิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมเลยทีเดียวเชียว ก็ไม่รู้ว่ามันไปหนักส่วนไหนนะครับหรืออาจจะเป็นที่หางของมันที่ใช้วาดภาพระบายสีก็เป็นได้ ตัวที่สาม แอปเปิลจูนชื่อญี่ปุ่นทารุเปิลโปเกมอนน้ำแอปเปิลประเภทพืชมังกร ดูจากลักษณะตัวของทารุเปิลที่มีหลังนูนขนาดใหญ่ก็คิดว่ามันน่าจะต้องหนักแน่ๆ ซึ่งมันมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ สิบสาม กิโลกรัม โดยน้ำหนักส่วนใหญ่ก็มาจากน้ำหวานภายในร่างกายที่กักเก็บไว้เพื่อดึงดูดเหล่าโปเกมอนแมลง และด้วยตัวเลขน้ำหนักเท่านี้น้อยซะยิ่งกว่าเจ้าโปเกมอนลูกสุนัขวันปาจิซะอีกนะครับ ซึ่งเจ้าสุนัขตัวนี้มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ราวๆ สิบสามจุดห้า กิโลกรัม ก็มากกว่าเจ้าทารุเปิลอยู่หน่อยนึง และถ้ามองจากแค่ประเภทหรือหมวดหมู่ของพวกมันทั้งคู่ ก็สรุปได้เลยว่าลูกสุนัขหนักกว่ามังกรซะอย่างนั้น ตัวที่สี่แข่งกัสขานชื่อญี่ปุ่นการูราโปเกมอนแม่ลูกอ่อนประเภทปกติการูราเป็นโปเกมอนใน gen ที่หนึ่งมีต้นแบบมาจากจิงโจ้และส่วนประกอบของชุดเกราะลามินามองโกเลียจึงทำให้รูปร่างทางกายภาพของการูราดูแข็งแกร่งน่าเกรงขามและด้วยความสูงถึง สองจุดสอง เมตรในขณะที่โปเกมอนที่มีขนาดใกล้เคียงกับเจ้าการูราส่วนมากแล้วก็จะหนักเกือบๆหนึ่งร้อยกิโลกรัมกันทั้งนั้นแต่เจ้าการูรากลับมีน้ำหนักเพียงแค่แปดสิบกิโลกรัมเท่านั้นหรือถ้าลองเทียบกับคนเรานักกีฬาบาสเกตบอลที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย เซนติเมตรร่างกายกำยำแข็งแรงก็จะมีน้ำหนักประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมหรือถ้าจะเทียบให้เห็นภาพกับโปเกมอนด้วยกันขนาดเจ้าโปเกมอนเด็ดเดี่ยวอย่างมาคุโนชิตะเห็นหน้ามันยิ้มๆตัวสั้นๆแต่มันก็หนักถึง แปดสิบหกจุดสี่ กิโลกรัมมากกว่าการูราซะอีกนะครับแต่ถ้าการูราได้แปลงร่างเมกาไปเป็นเมกาการูราน้ำหนักของมันก็จะเพิ่มไปเป็นหนึ่งร้อยกิโลกรัมถ้าแบบนี้ก็ค่อยดูสมส่วนกับส่วนสูงของมันหน่อยตัวที่ห้า ไนเทลส์ชื่อญี่ปุ่นคิวคอนโปเกมอนจิ้งจอกประเภทไฟด้วยรูปร่างปราดเปรียวสง่างามของคิวคอนรู้ไหมครับมันเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีน้ำหนักเบากว่าที่คิดโดยมันเป็นร่างที่พัฒนามาจากโรคอนโปเกมอนจิ้งจอกซึ่งพวกมันทั้งคู่มีน้ำหนักต่างกันแค่สิบกิโลกรัมเท่านั้นโดยโรคอนจะหนักราวๆ เก้าจุดเก้า กิโลกรัมส่วนคิวคอน สิบเก้าจุดเก้า กิโลกรัมต่างกันสิบกิโลกรัมแบบเป๊ะๆซึ่งน้ำหนักของคิวคอนถ้าจะลองหาเทียบก็จะพอๆกับยางรถออฟโรดเส้นใหญ่ๆสองเส้นหรือถ้าเทียบกับโปเกมอนด้วยกันขนาดม่อนตัวจิ๋วที่เป็นร่างแรกอย่างเจ้าโปเกมอนฉลามบกฟุคามารุมันก็ยังหนักถึง ยี่สิบจุดห้า กิโลกรัมก็เห็นว่ามันตัวเล็กแบบนี้แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ามันจะหนักกว่าจิ้งจอกเก้าหางร่างสองที่ดูสง่างามอย่างคิวคอนได้ตัวที่หกฮาวสโตนชื่อญี่ปุ่นฮากาด็อกโปเกมอนสุนัขผีประเภทผีเป็นร่างที่พัฒนามาจากโบจิโปเกมอนสุนัขผีโดยเจ้าฮากาด็อกจะมีโครงกระดูกขนาดใหญ่ตามร่างกายและป้ายหลุมศพที่ปักอยู่บนหัวอย่างเด่นชัดก็แค่โครงกระดูกกับป้ายหลุมศพน่าจะต้องมีน้ำหนักพอสมควรในมันจะมีส่วนสูงถึงสองเมตรคิดไปได้เลยว่าเจ้าตัวนี้มันน่าจะต้องหนักมากแน่ๆแต่เนื่องจากที่มันเป็นโปเกมอนผีมวลร่างกายของมันก็อาจจะเบาบางจึงทำให้มันมีน้ำหนักเพียงแค่สิบห้ากิโลกรัมเท่านั้นถือว่าเบามากถ้าเทียบกับต้นแบบของมันที่มาจากสุนัขพันธุ์โคมันดอร์ที่มีน้ำหนักราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัมหรือสุนัขสายพันธุ์เบียดคอรี่ก็จะหนักประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมและถ้าลองเทียบกับโปเกมอนด้วยกันน้ำหนักของฮากาด็อกก็เท่ากันเป๊ะกับเจ้าโปเกมอนปลาทองโทสกินโดะเลยล่ะครับก็ถ้าเรามองผ่านๆม่อนหมาตัวใหญ่สูงสองเมตรกับปลาทองที่มาติดแบตตัวไหนมันน่าจะหนักมากกว่ากันล่ะครับแต่พอได้รู้ความจริงที่คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆแต่ก็ดันไม่ใช่จึงกับต้องอึ้งตะลึงตึงๆที่พวกมันดันหนักเท่ากันซะอย่างนั้นตัวที่เจ็ดวิชิวาชิสคูฟอร์มชื่อญี่ปุ่นโยวาชิร่างรวมฝูงโปเกมอนปลาเล็กประเภทน้ำก็ถ้าเป็นโยวาชิร่างเดียวที่เป็นโปเกมอนปลาเล็กหลายท่านอาจจะงงกันว่าแล้วน้ำหนักมันจะเยอะได้ยังไงคลิปนี้พูดถึงมอนตัวใหญ่แต่เบาแล้วมันมาติด list ได้ยังไงเพราะมันก็หนักเพียงแค่สามร้อยกรัมดูเหมาะสมกับขนาดตัวก็ไม่ควรมาติด list หรอกครับแต่ฟอร์มที่เราจะพูดถึงก็คือร่างรวมฝูงที่มีขนาดใหญ่ยักษ์บิ๊กเบิ้มซึ่งมันมีความสูงถึง แปดจุดสอง เมตรสูงเกือบเท่าตึกสามชั้นเลยทีเดียวและมันมีน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบแปดจุดหก กิโลกรัมฟังดูเหมือนจะเยอะแต่ก็แค่เหมือนจะแหละครับเพราะถ้าเทียบกับสัตว์จากในโลกความจริงก็จะเทียบได้ประมาณเสือจากัวตัวเต็มวัยหนึ่งตัวถ้วนใช่ครับหนึ่งตัวถ้วนแล้วถ้าดูขนาดอันใหญ่โตมโหฬารของเจ้าโยวาชิร่างรวมฝูงก็แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ามันจะหนักเท่ากับเสือแค่หนึ่งตัวหรือส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามันมาจากการรวมตัวกันของโยวาชิตัวเล็กๆมากมายหลากหลายตัวจึงได้มาเป็นปลายักษ์ร่างรวมฝูงอย่างที่เห็นอยู่นี้และถ้าเราลองคิดคำนวณดูเล่นๆก็คงต้องรวมโยวาชิร่างเดียวประมาณ สอง ร้อยหกสิบ ตัว ถึงจะได้น้ำหนัก เจ็ดสิบแปด กิโลกรัม ซึ่งจะว่าไปแล้วด้วยตัวเลขน้ำหนักเท่านี้ มันก็เบากว่าเจ้าโปเกมอนเพนกวินโอโคลิโปะซะด้วยซ้ำส่วนใหญ่แล้วมันก็น่าจะไปหนักที่ส่วนหัว จึงทำให้มันมีน้ำหนักมากถึง แปดสิบเก้า กิโลกรัม มากกว่าโยวาชิร่างรวมฝูงถึง สิบจุดสี่ กิโลกรัม ก็ถ้ามองด้วยสายตาตามคนปกติทั่วไป ปลายักษ์เบากว่าเพนกวินก็แทบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ ตัวที่แปดซาตุชื่อญี่ปุ่นเนจิโอโปเกมอนภูตประเภทพลังจิตบิน จากร่างแรกที่เป็นโปเกมอนลูกนกอย่างเนจิสูงเพียงแค่ ยี่สิบ เซนและหนัก สอง กิโลกรัม พอพัฒนาร่างมาเป็นเนจิโอยืนด้วยขาสองข้างดูสูง และดูคล้ายมนุษย์มากขึ้น ซึ่งมันก็จะมีส่วนสูงราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ก็ดูจะเหมาะสมกับรูปร่างของมัน และถ้ามองจากต้นแบบอย่างหนึ่งของมันอย่างเสาโทเทมของชนพื้นเมืองอเมริกัน ที่เป็นเสาทื่อๆ แข็งๆ นิ่งๆ ก็น่าจะตัวหนักตามต้นแบบ แต่น้ำหนักที่แท้จริงของเนจิโอกลับมีเพียงแค่ สิบห้า กิโลกรัมเท่านั้น อาจจะเป็นเพราะว่าเนจิโอเป็นโปเกมอนที่มีธาตุพลังจิตด้วย อาจจะใช้ความจิตทำให้มวลร่างกายของมันเบากว่าพวกมอนตัวอื่นที่มีรูปร่างใกล้เคียงกัน หรือถ้ายังไม่อยากเจาะลึกไปถึงต้นแบบ เพราะถ้ามองแค่ผิวเผินเราก็คงไม่รู้ต้นแบบของมัน งั้นก็ลองเทียบกับโปเกมอนตัวอื่นอย่างเจ้าโปเกมอนครีบน้ำแข็งเซเบียที่เป็นแค่โปเกมอนร่างแรกตัวเล็ก มันก็มีน้ำหนักถึง สิบเจ็ด กิโลกรัม มากกว่าเนจิโอถึง สอง กิโลกรัมถ้วนเลยทีเดียว ตัวที่ เก้า ตัวสุดท้ายของวันนี้กาลาเลียนวิสซิงชื่อญี่ปุ่นมาตาโดกัสร่างกาล่าโปเกมอนแก๊สพิษประเภทพิษ fairy กาล่ามาตาโดกัสเองก็เป็นโปเกมอนที่มีรูปร่างทั้งใหญ่ทั้งโต โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้ายลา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 เฮ้ยมันไม่มีขา แต่มันมีปล่องควันบนหัว ที่ทำให้มันมีความสูงถึง สาม เมตร ก็ถ้าเป็นร่างคันโตที่ไม่มีปล่องควัน ก็จะสูงประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร แต่ในคลิปนี้เราไม่ได้เน้นเรื่องความสูงนะครับ เราจะเจาะเรื่องน้ำหนัก และถึงจะเห็นว่ากาล่ามาตาโดกัสมันสูงขนาดนั้น แต่มันก็มีน้ำหนักเพียงแค่ สิบหก กิโลกรัมเท่านั้น หรือแม้แต่ร่างคันโตเองก็ยังหนักแค่ เก้าจุดห้า กิโลกรัม เห็นพวกมันตัวกลมๆมี สอง หัว แล้วยิ่งร่างกาล่าที่มีปล่องควันใหญ่ยาวแบบนั้น ก็นึกว่าพวกมันจะหนักกว่านี้ซะอีก แต่ที่พวกมันมีน้ำหนักเท่านี้ คงเป็นเพราะว่าร่างกายส่วนใหญ่ของพวกมันมาจากก๊าซพิษ ซึ่งก็แทบจะไม่มีน้ำหนักอยู่แล้ว ถึงจะมาประกอบกับร่างกายก็หนักได้แค่นี้นี่แหละครับ และด้วยตัวเลขน้ำหนัก สิบหก กิโลกรัมของเจ้ากาล่ามาตาโดกัสก็ไปเท่ากันเป๊ะกับเจ้าโปเกมอนวัยรุ่นโอลาทิฟที่เป็นลูกสุนัขตัวเล็กๆ ดูด้วยตาแล้วมาเทียบกันว้าวุ่นเลยล่ะครับ ว่าทำไมมันไม่เป็นอย่างที่เราเห็นอย่างที่เราคิด และแล้วก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับเหล่าโปเกมอนที่ดูตัวใหญ่แต่ก็ดันตัวเบาซะอย่างนั้น และขอย้ำอีกครั้งว่ามีความเห็นส่วนตัวของพวกเราทีมงานรวมอยู่ด้วย ถ้ามันไม่ถูกใจใครหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย ขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า